สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแบ่ง แม่พันธุ์นีโม่คอปเปอร์นะครับ ก็ ในถังนี้มีถังละตัวนะครับปลาอายุได้4 เดือน กว่าๆนะครับ เป็นนีโม่คอปเปอร์นะครับ นี่ครับจะมี3สไตล์นะครับเดี๋ยวผมล้วงให้ดู ครับนีโม่คอปเปอร์ ตัวนี้จะออก สี เนื้อเหลืองนะครับ เนื้อเหลือง มี นี่ครับ มุก ครับ มุกกระจายตามจุดครับตามหลังเป็นตัวนี้เป็น มีทั้งมุกขาวแล้วก็มุก ทองนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูให้ดีนะดูไข่ครับไข่แน่นๆเลยครับ จุดตัวนี้นะครับ ราคาแบ่งปันก็อยู่ที่ตัวละ400ครับ400ครับรวมค่าจัดส่งนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook ของผมที่ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมุกสีทองครับ มุกกระจายครับตัวนี้นี่ ไข่แน่นครับไข่แน่น ไข่แน่นๆครับหลุดไปแล้ว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวย้อน น้ำไม่ได้เปลี่ยน น่าจะเดือนแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่คัดขึ้น หายไปแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะครับ นี่จับไม่ยากครับไม่เหมือนปลาป่าครับปลาป่านี่จับยาก อ่ะครับนี่ ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเนื้อเหลืองครับ สียังมาได้อีกนะครับ สียังมาได้อีกครับตามอายุ นี่ครับแต่สำหรับตัวนี้ก็เอาไปทำได้นะครับดู ไข่เขานะ ค่อนข้างที่จะแน่นครับ400 บาทรวมส่งนะครับแม่พันธุ์นีโมคอปเปอร์ ส่วนตัวนี้ผมว่าน่าจะสวยสุดแล้วครับใครได้ไปก็น่าจะคุ้มครับตัวนี้ นี่ครับ เพียง400 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็นลายไฟครับนีโม่แล้วครับลายไฟ ไข่แน่นๆเลยครับเนี่ย มุกขาวนะครับมุกกระจายทั่วตัว นี่สียังมาได้อีกครับยังเข้มได้อีกครับ สวยงามครับตัวนี้400 บาทรวมส่งนะครับเดี๋ยวทิ้ง ลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมา ทาง inbox เลยนะครับ นี่ครับ นี่แม่พันธุ์นีโม่คอปเปอร์ครับแบ่ง3ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมีแถมติดไปให้นะครับเดี๋ยว ขอเช็คก่อนพวกนี้จะแถมได้ไหมเนี่ย ท่านแรกที่สั่งซื้อปลากัดกับผมเดี๋ยวผม แถม แม่พันธุ์ตัวนี้ไปด้วยนะครับ นีโม่คอปเปอร์เหมือนกันครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ